ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สอง เกมในวันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันอันดับบ๊วยของตารางในเวลา สามทุ่ม แล้วก็แมนยูประเดิมอโมริมคุมทีมเกมแรกผมบอกเลยก็ไม่ใช่งานง่ายนะฮะเพราะอโมริมคงจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของแมนยูมาเป็นหลัง สาม ถือว่าน่าสนใจเดี๋ยวไปเยือนอิปสวิชทาวน์เวลา ห้าทุ่มครึ่งเป็นยังไงมาติดตามกันนะครับก็คู่แรกนะครับลิเวอร์พูลเดี๋ยวไป เยือนเซาท์แฮมป์ตันเวลา สามทุ่มนะครับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงมี ยี่สิบแปด คะแนนนะครับนำห่างซิตี้ ห้า คะแนนแล้วก็แข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมด้วยสล็อตไม่แพ้ใน สิบเอ็ด เกมหลังสุดเลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะถึง สิบ เสมอแค่นัดเดียวล่าสุดในลีกเนี่ยเปิดบ้านเชือดนิ่มๆแอสตันวิลล่า สองต่อศูนย์ แต่ว่าต้องเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในเกมนั้นนะครับก็ทำให้แบรดลีย์ลงมาเล่นเกมทางแบ็คขวาแทนส่วนฟานไดค์ก็กลับมาจากการเล่นให้ทีมชาติแล้วนะครับก็มาก่อนกำหนดด้วยล่าสุดเองก็หายเจ็บลงเล่นได้แล้วนะครับในรายของฮาวิเอลเลียตนะครับก็กลับมาซ้อมเต็มรูปแบบหลังจากที่เขากระดูกเท้าแตกก็มีโอกาสนะกับการเป็นตัวเลือกในแมตช์นี้แต่คิดว่าคงเป็นสำรองไปก่อนที่เหลืออยู่ครบเลยนะครับทั้งดาวิดนูนเยสโคดี้กักโปโมซาร่าแล้วก็เคอร์ติสโจนนะฮะถือว่าเกมนี้ผมคาดการณ์นะว่าแซมตันน่ะได้เปรียบลิเวอร์พูลแค่อย่างเดียวนั่นคือการเล่นในบ้านเสียงเชียร์จากแฟนบอลแต่ที่เหลือลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายที่ถือว่าเหนือกว่าหมดเลยทั้งวิธีการคุณภาพของทีมฟอร์มในช่วงหลังแล้วก็นักเตะที่ถือว่ามีประสบการณ์มีความสามารถที่มากกว่าผมคาดการณ์เกมนี้ฟันธงว่าลิเวอร์พูลยิงไม่ต่ำกว่า สอง เม็ดนะครับส่วนแมนยูเองก็ถือว่าน่าสนใจนะครับเดี๋ยวประเดิมอโมริมไปเยือนอิปสวิชทาวน์รองบ๊วยก็เป็นเกมแรกของอโมริมนะครับเตะกัน ห้าทุ่มครึ่งวันนี้แมนยู สี่ เกมที่ผ่านมาของพวกเขาในยุคของรุดฟานิสเตลรอยไม่แพ้เลยนะชนะ สาม เสมอ หนึ่ง นะครับก็ถือว่ามาแล้วทำได้ดีเหมือนกันเรียกโมเมนตัมกลับมาได้อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเกมนี้ที่อโมริมประเดิมงานใหม่นะครับกับแมนยูได้ สอง ข่าวดีเพราะว่าเลนี่โยโรแล้วก็คอบบี้เมนูเนี่ยก็คืนความฟิตเรียบร้อยแล้วกลับมาซ้อมได้แต่ว่าในรายของโยโรเนี่ยอาจจะใหม่ไปหน่อยสำหรับการเล่นเป็นตัวจริงเลยก็คิดว่าในระบบหลังสามเนี่ยทางอโมริมคงยังจะไม่เสี่ยงในการส่งลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับก็คาดการณ์กันว่า สาม เซนเตอร์ในแมตช์นี้คงจะเป็นดาโลเดลิกแล้วก็ลิซาโดมาติเนสนะครับส่วนแดนกลางก็มีอูกาเต้มีเมนูนะครับที่พร้อมลงเล่นส่วนแนวรุกก็มีกานาโชบรูโน่แฟร์นันส์กัปตันทีมแล้วก็ฮอยลุนล่าตาข่ายนะครับเพราะว่าเกมนี้เองหลายๆคนของแมนยูก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับลองไปไล่เรียงสถิติจริงๆนะครับหกคนหลังสุดที่คุมแมนยูคนที่คุมแมนยูแพ้เกมประเดิมสนามในการคุมทีมเนี่ยมีแค่เทนฮากคนเดียวนะที่เหลือนะชนะได้หมดเลยก็ถือว่าน่าสนใจผมคาดการเกมนี้นะผมฟันธงว่าแมนยูเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยในช่วงแรกเพราะว่าปรับระบบการเล่นเยอะเหมือนกันในสไตล์วิธีการที่ผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไป ชัดเจนเหมือนกันจากยุคเทนฮากแล้วก็ยุคของรุดฟานิสเตลรอยนะฮะคิดว่าเกมนี้แมนยูก็ถือว่าบังคับให้ต้องชนะ ถ้าไม่ชนะเหนื่อยแน่นอน แต่ว่าในภาพรวมคิดว่าชนะได้ แต่ว่าคงชนะแบบเฉือนๆน่าจะสัก หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง นะฮะแฟนๆคิดยังไงนะครับใน สอง เกมนี้ คอมเมนต์พูดคุยหน่อยว่าสกอร์จะเป็นยังไงฮะ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ